สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะมาในเมื่อจิงหลิวก็เพิ่งได้เปิดตัวไปและโทพาสก็จะมาในอีกไม่ช้าผมน่าจะพุธนี้แล้วครับ ไม่แน่ในเวลาที่ผมอัพคลิปนี้โทพาสอาจจะเข้าแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมอัดวันจันทร์นะ เราจะมาพูดถึงปัญหาหลักๆที่เกมทุกเกมที่เป็นเกม combat นะครับผมที่เป็นเกมเกมทุกเกมที่ต้องมีgameplay เนี่ยและตัวละครหลายตัวต้องเจอก็คือ power creeping นะครับผม ถ้าภาษาไทยแปลง่ายๆก็คือการที่ตัวละครใหม่ดีกว่าตัวละครเก่าแบบเห็นได้ชัดเจนนะครับผม และส่วนใหญ่มักจะถูกพูดถึงในทางแง่ลบเป็นหลักนะครับผม เพราะว่ามักจะเป็นแบบวิธีการหาตังค์แบบหน้าด้านของ Developer นะครับผม ซึ่งอ้าว แล้วทำไม Honkai Star Rail ถึงมี power creeping เพราะว่าความจริงก็ถือว่าเป็นอยู่นะครับผม ถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังไม่ลงชัดลึกมาก แต่ว่ามันก็เริ่มจะชัดแล้วนะครับผม ปกติเกม Hoyoverse ส่วนใหญ่เนี่ยหนึ่งเลยคือมี 2 ประเด็นหลักๆที่ power creeping เนี่ยไม่ค่อยมีสาเหตุนะครับ เพราะหนึ่งคือ Hoyoverse แกไม่ค่อยทำ power creep อยู่แล้วครับผม ตัวใหม่จะไม่ค่อยโกงเท่ากว่าตัวเก่ามากครับผม โดยเฉพาะถ้าเราดูจาก Genshin Impact และ Honkai Impact นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยระดับก็จะอยู่ใกล้ๆกันหมดนะครับผม จะมีนานๆทีแบบสักครึ่งปีจะมีตัวโกงแบบเปลี่ยนโฉมเกมสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มัน interesting มากขึ้น แต่ส่วนใหญ่นั้นก็คือ Genshin Impact เนี่ยเขาทำด้าน power creeping ได้ดีมาก เรียกว่า <laughs> reverse power creep เลยก็ได้ผม เพราะพี่แกเล่นปล่อยแบบตัวโกงๆ ตั้งแต่แรกหมดเลยนะผมอย่างไปเล่นแล้วก็ไม่มีตัวไหนดีกว่านั้นตลอดกาลนะครับผม เป็น reverse power creep ไปแต่ Honkai Star Rail ครับ เริ่มมี power creep นะครับผม อันนี้คือ tier list จากเว็บ pricewin.gg นะครับผมเว็บ tier list ที่ได้รับการเชื่อถือมากที่สุดใน community honkai star rail ตอนนี้นะครับผม ซึ่งเขา run calculation แล้วก็คำนวณเลขอะไรได้ดีเยี่ยมนะครับผม โดยถ้าคุณเห็น tier ตอนนี้นะผม Single Target จิงหลิวที่เพิ่งมาใหม่ขึ้น tier S plus ไปแล้วนะครับผม จากก่อนหน้านี้ที่ นี่นะครับผม ในทุกสถานการณ์นะครับผม จิงหลิวขึ้น tier S plus ไปแล้วเรียบร้อยพร้อมกับแดเนียลนะครับผมแดนเหิงร่าง Imbibitor Lunae ของเรา ซึ่งโกงมาก ซึ่งผมเปิดใช้แล้วก็โกงมากจริงๆ คุณผู้ชมยังจำได้ไหมครับ สมัยก่อนที่ซีเล่ยังโกงครับผมใน patch 1.0 เมื่อครึ่งปีที่แล้วเองครับผม ซึ่งก็เป็นปัญหาหลักตอนนี้ครับผม ก่อนหน้านี้ตอนเซเล่ออกทุกคนก็บอกว่าโกง และใช่เซเล่ก็โกงจริงตอนนั้น คาฟค่าพอเบรดออกปุ๊บก็โกง หลายคนบอกโกงเท่ากับซีรีส์แต่คาฟค่าเนี่ยพอคาฟค่าออกปุ๊บเนี่ย โกงเหมือนกันครับคนก็บอก แล้วพอด่านเหิงมาเนี่ย อันนี้เป็นจุดสำคัญเพราะด่านเหิงเนี่ยเป็นเห็นได้ชัดเจนจริง ๆ นะครับ ว่าโกงกว่า 3 ตัวแรกที่มาก่อนหน้านี้มากนะครับผม และเราจะไม่พูดถึงจิงหยวนนะครับผม <laughs> จิงหยวนปล่อยจิงหยวนเขาไป และก็มาจิงหลิวตอนนี้ก็โกง แทบเทียบและแทบดีกว่าด่านเหิงซะอีกนะครับผม ในด้านความ skill point efficient นะครับผม จิงหลิวเล่นง่ายกว่าดานเหิงมาก เพราะว่านางใช้ skill point น้อยกว่า นางใช้ skill point negative แค่ 0.5 ต่อ turn เองนะครับผม แล้วมาดูด้าน support ครับผม ฟูชวานะครับเพิ่งออกมาครับผม แต่โกงกว่าหลัวฉาไปแล้วนะครับผม เพราะอะไรหลัวฉาได้แต่ heal ครับผม ถ้าคุณไม่มี E1 คุณก็ได้แต่ heal หลัวฉา ซึ่งใช่ หลัวฉา heal เยอะจริง และก็ heal ได้เรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ล้าง debuff ศัตรูด้วย แต่ว่าฝูฉวนเนี่ย คือนอกจากลด damage ก็คือเราจะไม่โดน เราจะไม่ต้องการ heal ตัวแรกอยู่แล้วครับผม แต่คือ Effect Resistance ด้วย Effect Resistance ให้ทั้งทีม คือกัน CC กันสถานะ และก็ยังดูด damage ไปให้ตัวเอง แล้วก็ buff crit damage อีกนะครับผม เพราะฉะนั้นฝูฉวนนี่ก็โกงนะครับผม และหลักตอนนี้เห็นปะฝูฉวนโกงกว่าหลัวชา ที่หลัวชาโกงกว่าบายลู่ เซเล่ที่เคยโกง ก็โดนเบรดกับคาฟค่าแซงไป และเบรดกับคาฟค่าก็โดนแซงด้วยด่านเหิงไป และตอนนี้จิงหลิวก็จะมาแซงอีกแล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเทรนด์ power creep ในเกมที่ผมเรียกว่าเห็นได้ชัดนะ เกมปล่อยออกมาประมาณครึ่งปีแล้ว เกือบจะปีหนึ่งแล้วด้วย เดี๋ยวปีหน้า ต้นปีก็เป็นอีกก็เป็นเต็มปีแล้ว ใช่ไหม4 patch ก็คือประมาณ 5-6 เดือนนะครับผม ซึ่ง มันก็ ปกติเนี่ย power creeping เนี่ย จะเป็นปัญหาใหญ่ๆ ในเกม multiplayer นะครับผม เพราะว่า ก็แสดงว่าคนมีอำนาจในการซื้อเยอะกว่าก็จะได้เปรียบ เพราะว่าตัวใหม่ก็จะโกงกว่า เขาก็จะมีสิทธิ์ได้ซื้อเยอะกว่าครับผม แต่ ความจริงแล้วปกติเนี่ยคือในเกม Single Player แบบนี้นะผมแบบ Honkai Star Rail หรือ Genshin หรือเกม Hoyoverse ทั้งหมดเนี่ยเขาทำเป็น Single Player ที่ Co-op ได้นะครับผม Power Creeping เนี่ยจะไม่มีปัญหาเยอะขนาดนั้นนะผม ซึ่งใช่ถึงแม้มันจะไม่มีปัญหาเยอะก็จริงแต่มันก็คือยังเป็น power creep วันยังค่ำนะผมตัวใหม่ยังโกงกว่าตัวเก่า คนที่เปิดตัวเก่าไปแล้ว ไม่มีทุนจะเปิดตัวใหม่ ก็รู้สึกแย่ว่า ทำไมเราไม่รอวะ หรือว่าทำไมตัวใหม่ตัวเก่าที่เรารักโดน power creep ไปแล้ว ซึ่ง power creep เนี่ยก็เป็นปัญหาที่ทุกเกมก็ต้องเผชิญหน้านะครับผม หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วผมเราจะทำให้ตัวละครทุกตัวตลอดกาลของเกมเราเป็น5-6 ปีเนี่ยระดับ power แบบ เท่ากันหมดเลยนะคงไม่ได้นะผมและทำยากด้วยครับจะทำอีกหรือเปล่าก็ไม่งั้นเกมก็จะน่าเบื่อตลอดนะผมทุกตัว ระดับความเก่งเท่ากันถึงแม้ว่ามันจะมี gameplay style ใหม่ก็เถอะถึงแม้ตัวนี้จะเป็น DoT นะครับผม Damage over time ที่ Damage เท่ากับอีกตัวหนึ่งที่เป็น Damage Nuke ก็คือระเบิดทีเดียว ถึงแม้มันจะ gameplay ต่างกันนะครับผมแต่ it's only got you so far ครับผมมันก็ไปไกลได้แค่ไหนเลยอันเชียวนะครับผมการให้ gameplay ใหม่ และ gameplay ใหม่ก็ไม่ได้ว่าจะให้ได้ง่ายๆนะครับผมเพราะต้องมา balance อีก โดยเฉพาะการ balancing เนี่ยแหละเป็นปัญหาสำคัญนะครับผม เพราะฉะนั้น อย่างนี้นะครับผม โดยเฉพาะผมสังเกตหลายเกม Hoyoverse นะผมมักจะ แก้ปัญหา power creep โดยการ reverse power creep แม่งไปเลยนะครับผมคือต้นเกมเนี่ยตั้งแต่เกมปล่อย ก็ปล่อยตัวโกงโกงมาหมดเลยนะครับผม <laughs> และตัวต่อๆไปที่มาทีหลังเนี่ยที่ต้องสุ่มกาชาก็ กากลงมานิดนึงนะครับผมอย่างเกนชินเนี่ยมีเบนเน็ตชิงฉิวเซียงหลิงนะครับผม สามจัตุไม่ใช่จัตุ สามเทพนะครับผมของ Genshin Impact ที่มาตั้งแต่เกมเปิดและก็ยังไม่หายไปนะครับผมฟิชเชลตอนนี้มาก็เริ่มจะโกงครับซูโครสก็โกงเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นนั่นแหละปัญหาเกนชินเขา reverse power creep นะผมก็คือ power creep ทุกตัวในอนาคตแม่งก่อนเลยแต่แรกนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาบ่นนะครับผม แล้วก็ คือปัญหานี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นปัญหาก็จริงมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเห็นไหมมีตัวละครที่โดน downgrade aero เยอะมากเลยครับผมและ patch ใหม่นะครับผม นี่ก็มีคลาร่าที่คนเพิ่งมารู้จักเล่น ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า อ่ะมันเป็นเกม single player คุณไม่ได้แข่งขันกับใครอยู่แล้ว คุณก็ เคลียร์ด้วย damage ของตัวเองไปได้ และเกมมันก็ไม่ได้ทำยากให้ยากเกินอยู่แล้วครับผม Simulate Universe ก็มีช่วยครับผมสิ่งเดียวใน Honkai Star Rail ที่ช่วยคุณไม่ได้ก็คือThe Forgotten Hall นะครับผมก็คือร่าง Spiral Abyss ในเกมนะครับผม ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อันนั้นคือเอาสำหรับให้คนเก่งๆเขา challenge อยู่นะ ผมเองผมก็ไม่เล่นนะ Forgotten Hall ผมก็ปล่อยไปครับผม เสียแค่ pull 2 pull ต่อ patch เองนะครับผมที่เขา reset นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับผม แต่มันเป็นกาชา community เนาะ นี่คือก็คือเป็นดาบสองคมนะผม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมซิงเกิลซึ่งก็คือ ก็ creep ไปสิ power creep ไปสิ คุณก็ไม่ได้เสียหายใครนี่ สุดท้ายคุณก็เล่นด้วยอัตราของคุณเอง คุณไม่ได้แข่งกับใคร แต่ว่ามันเป็นกาชาเกมไงแล้วทุกตัวละครเนี่ยสำคัญ ตัวละครหนึ่งเนี่ยแพงกว่ามาก แพงกว่าพวกเกมที่ซื้อตัวละครปกตินะผมแบบ เกม Rainbow Six หรือเกมแบบทั่วไปนะผมที่แบบตัวละครหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเทียบเป็นสกุลเงินปกติก็แค่ 200-300 บาท หรือ 500 บาทเอง แต่ตัวละครตัวหนึ่งใน Star Rail เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินนะครับผม ถ้าไม่เทียบคุณฟาร์มเองในเกมแล้วก็ประมาณ เท่าไหร่แล้วอ่ะสี่ห้า ห้าหก ผมให้ 6,000 กว่าบาทนะครับผม เพราะ คุณเปิดได้ 2 แพ็คใหญ่ได้ 100 pull 100 pull นี่อ่ะอันนี้ก็คือ ตามเฉลี่ยนะครับคุณอาจจะแพ้หรือชนะ 50-50 เพราะฉะนั้นตัวละคร 1 ตัวเนี่ย มันสำคัญกว่ามาก มันมีมูลค่ามากกว่ามาก ในเกม multiplayer เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะเป็นประเด็นใหญ่ ตอนนี้ยังด่วนสรุปไม่ได้ครับผมปัญหา power creep เพราะว่า อ่ะผมให้ benefit of the doubt แล้วกัน ว่ามันก็ยังเป็นแค่ 4 patch 5 patch แรกอยู่นะนับ 1.0 ด้วยใช่ไหมมันก็ยังเป็น 5 patch แรกอยู่ เขาอาจจะแค่บังเอิญปล่อยตัวโกงมาก่อนก็ได้นะผม แล้วเขาอาจจะ tone down หน่อยนึงเหมือนเกนชินตอนนี้เกนชินตอนนี้เนี่ย ก็ไม่มีตัวโกงใหม่มานานแล้วนะครับผม จนลินนี่กับ นิววิลเลจเพิ่งมาเนี่ยสองตัวเนี่ยโกง มากในระดับที่เทียบกันได้กับตัวในซูเมรุ นะครับผม ตัวในซูเมรุเนี่ยโอเคหมดเลย ไม่ได้โกงไป ไม่ได้กากไป เล่นสนุกหมดเลย มีแค่นาฮิด้าอย่างเดียวที่โกงนะครับผม อันนั้นเป็นอาคอนอยู่แล้วเราไม่นับนะครับผม แต่ว่าเห็นไหมเกนชินเขาก็จะค่อยๆ tone down มานะครับผมหลังจากอินาซุมะซูเมรุแล้วก็มาโกงบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับผมเพื่อให้มัน refreshing และก็ไม่น่าเบื่อเกินไป แล้วก็เพิ่ม skill ceiling ของผู้เล่นด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ผมพูดผมหวังว่า Star Rail จะหยุดเทรนด์นี้นะ เพราะถึงแม้ว่ามันเป็น single player เลยเนี่ยแล้วคุณไม่สนใจใคร คุณจะเปิดตัวละครที่คุณอยากเปิดก็เปิดนะครับผมเชิญเพราะผมก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมก็เปิดแค่ตัวที่ผมอยากเปิด ผมไม่สนเรื่อง power level แต่ว่ามันก็ยังเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการเปิดอยู่ดีครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะเปิด waifu over meta หรือ husbando over meta ก็ตามนะผม สุดท้ายมันก็ ไป affect subconscious ของคุณนะผมว่าเราจะเปิดตัวนี้ว่าแต่มันกากนะ แต่มันกากนะ เราจะเปิดดีไหม ซึ่งใช่นะผม อ่ะ มันเป็นแค่5 patch อยู่อ่ะเราอาจจะต้องดูไปอีก 1 ปีนะผมว่าเทรนด์นี้จะ continue ไหมนะผม ว่าเขาจะยัง power creep อยู่เรื่อยๆหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เริ่ม creep ไปเรื่อยนะ มีแค่จิงหยวนคนเดียวนะผมที่ ตกเตี้ยเลี่ยดินน่าสงสารเหลือเกินนะผมมิดยวนนะผม พี่แกอย่างเท่แต่สุดท้ายพี่แกก็ เลขนี่กากไปหน่อยนะจ๊ะ นะครับผม นั่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญผมหวังว่า จะไม่มีอะไรบานปลายไปกว่านี้นะ Honkai Star Rail ต่อมาก็คือ topaz ตอนนี้นี่ดูสถานการณ์แล้วน่าจะโอเคอยู่นะครับไม่ได้เก่งมาก โทพาสเนี่ยเหมือนจะอยู่ล่างด่านเหิงอิวนะผมล่างด่านเหิง อาจจะระดับเดียวกับเบรดหรือคาฟค่านะผมซึ่งก็ดี patch หน้าผมก็ยังไม่รู้อะไรมากเพราะผมไม่ดูลีกนะครับผม เพราะฉะนั้นนั่นแหละผมไปก่อนแค่นี้แหละ Honkai Star Rail ผมก็ยังจะติดตามต่อไปอยู่แต่ผมก็หวังว่า Power Creep จะน้อยลงนะจ๊ะ บ๊ายบาย